ยอดสาวใช้ตัวน้อย ตอนที่ 12 เลิกเรียนได้ ตกค่ำคืนนั้น แสงเทียนบนโต๊ะสว่างไสว หยงซั่วนั่งอิงหมอนอ่านหนังสืออยู่บนเตียง เหนือยกพื้นที่มีเตาผิงอยู่ด้านล่าง ขณะเคลิ้มหลับกลับแว่วเสียงมาจากที่ไกลแสนไกล นั่นเป็นเสียงที่เขาเคยคุ้น เป็นเสียงของอาจารย์ผู้สอนภาษาแมนจูให้เขาในวัยเด็ก ยามหลับฝัน วันเวลาม้วนหายไปดังน้ำป่า พาเขาย้อนกลับไปสู่ห้วงอดีตเมื่อ10 กว่าปีก่อน เขามองเห็นห้องเรียนในวัยเด็ก วังอีจุนอ๋อง ห้องอ่านหนังสือของบรรดาโอรสเจ้าของวัง ท่านชายทั้งเจ็ดท่องคัมภีร์มาตลอดช่วงเช้า คัดเขียนความเรียงภาษาแมนจูและภาษาฮั่นมา3 บท อ่อนล้ากับการเรียนเสียเหลือเกินแล้ว เมื่อได้ยินเสียงอาจารย์พูดว่า เลิกเรียนได้ ท่านชายน้อยๆเหล่านี้ก็เหมือนดังม้าป่าหลุดจากบังเหียน ผลออกจากห้องเรียนตรงดิ่งไปยังลานขี่ม้ายิงธนูที่อยู่ด้านหลังอย่างรวดเร็ว สำหรับเด็กชายวัย6-7 ขวบแล้ว การอ่านหนังสือเขียนหนังสือย่อมไม่น่าสนใจอย่างการขี่ม้ายิงธนู ทว่าหยงซั่วที่อายุน้อยกว่าใครเพื่อน กลับยังนั่งอยู่ในห้องเรียนดังเดิม เขาไม่ชอบไปลานขี่ม้ายิงธนู ไม่ชอบเล่นกับพี่ชายอีก6 คน ความไม่ชอบนั้นแทบจะเรียกได้ว่าเป็นความหวาดกลัวชนิดหนึ่ง หยงซั่วยังไม่ไสหัวออกมาอีก อยากเป็นเป้าธนูให้พวกเราหรือไง ท่านชายรองหยงโฮ่วถลันกลับมาในห้องเรียนแล้วตวาด นี่เป็นเหตุผลที่หยงซั่วกลัวที่จะเล่นกับพี่ๆทั้งหก พี่ชายทั้งหกของหยงซั่วไม่เคยเห็นเขาเป็นน้องชายแท้ๆ เพราะมารดาของพวกเขาสั่งสอนมาว่า หยงซั่วเป็นเพียงลูกที่เกิดจากบ่าวชั้นเลว สกปรกต่ำต้อย ไม่ให้เล่นและไม่ให้สนใจเขา หากพี่ๆไม่สนใจเขา ไม่เล่นกับเขาก็ยังนับว่าดี ทว่าเคราะห์ร้ายที่พี่ชายเหล่านี้กลับชอบรวมหัวกันกลั่นแกล้งเขา พอหยงซั่วเห็นพี่ๆทีไร ก็หวาดหวั่นขวัญผวา หยงซั่วเหยียบย่างเข้ามาในลานขี่ม้ายิงธนู ด้วยความกลัวเกรง แส้ม้าของหยงจือ พี่ชายคนที่สาม ตวัดลงกลางหลังเขาทันที ทำอะไรถึงได้ช้าอืดอาด หยงจือตวาด เจ้าเป็นม้าของหยงเจ๋อ ถ้าไม่มาแล้วหยงเจ๋อจะเอาม้าที่ไหนขี่ หยงซั่วกล้ำกลืนความเจ็บปวดบนไหล่ขวาที่ถูกแส้ม้า นั่งยองๆปวดแสบปวดร้อนจนอดครวญครางไม่ได้ ระวังหน่อย อย่าตีโดนหน้ามัน ถ้าท่านย่าเห็นเข้า เราจะรายงานไม่ถูก ท่านชายใหญ่ยงอิงเตือน เร็ว ม้าข้า ยังไม่รีบมารับใช้ท่านชายหกอีก หยงเจ๋อถือแส้ตวัดมาทางหยงซั่ว บังคับให้หยงซั่วคุกเข่าลงให้เขาขี่หลัง ท่านอ๋องจะซื้อลูกม้าให้โอรสที่อายุได้8 ขวบ ในบรรดาโอรสทั้งหมด หยงเจ๋อกับหยงซั่วอายุไม่ถึง8 ขวบ จึงเป็นเพียงสองคนที่ยังไม่มีม้าขี่ ท่านชายทั้งห้าขี่ม้าของตัวเอง วนอยู่รอบตัวหยงซั่ว ตวัดแส้เฆี่ยนเขาเล่น รีบวิ่ง เร็วเข้า ท่านชายสี่หยงฉุนเห็นเขาวิ่งช้าก็โบยแส้เฆี่ยนอีก เหตุการณ์เป็นเช่นนี้มาโดยตลอด หยงซั่วถูกเฆี่ยนโบยเรื่อยๆ จนเรียกได้ว่ามีแผลทั่วร่าง มีแต่ใบหน้าเท่านั้นที่ไร้ร่องรอยใดๆ พอตกกลางคืน เขาร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดระบมทั่วตัว มารดามักจะกอดเขาทั้งน้ำตา ร้องไห้บอกเขาให้อดทน นางมักบอกเขาว่า พี่ๆไม่รู้อะไร อีกหน่อยโตขึ้นก็ดีเอง พอพวกเขาเป็นผู้ใหญ่ ก็จะเข้าใจและรู้จักรักน้อง พวกเราต้องอดทนไปก่อน อย่าไปฟ้องท่านย่าเด็ดขาด ถ้าท่านย่ารู้เข้า พวกพี่ๆจะโกรธแค้นเจ้า อีกหน่อยเจ้าจะยิ่งอยู่ไม่ได้ พวกเขาต้องหาทางแกล้งเจ้าจนตาย เจ้าเข้าใจที่แม่พูดหรือไม่ ดังนั้นหยงซั่วจึงใช้ชีวิตอย่างหวาดหวั่นขวัญผวา เชื่อฟังมารดาผู้อ่อนแอด้วยการปิดบังเรื่องที่ตนถูกรังแกมาโดยตลอด ต่อมาเมื่อหยงเจ๋อมีม้าของตัวเอง เขาก็เข้าใจว่าตัวเองจะหลุดรอดไม่ต้องเป็นม้าอีกต่อไป ไม่ต้องถูกเฆี่ยนอีก ไม่นึกเลยว่าเขาจะดีใจเร็วเกินควร ต่อให้เขาไม่ต้องเป็นม้า พี่ๆทั้งหกก็ไม่เคยเห็นเขาเป็นคน แค่หงุดหงิดไม่ถูกใจอะไรก็จะลงที่เขา เขาถูกเตะถูกต่อยเหมือนเป็นกระสอบทราย ค่ำคืนนั้นเอง ละครฉากเก่าถูกนำมาเล่นใหม่จนได้ เพียงเพราะอาจารย์ชมว่าเขาเขียนพู่กันได้สวยที่สุดในบรรดาท่านชายทั้งหมด ผลที่ได้รับคือเขาถูกพี่ๆรุมทุบตี เขียนหนังสือสวยที่สุดเหรอ เฮ้อ เจ้าคู่ควรหรือไง ข้าจะเหยียบมือเจ้าให้เละ ดูซิว่าต่อไปยังจะมีปัญญาเขียนหนังสืออีกหรือไม่ ท่านชายห้าหยงเคอ ขยี้เท้าบนฝ่ามือขวาของเขาแรงๆ หยงซั่วเจ็บปวดจนร้องขออ้อนวอนให้หยุด ร้องหาหอกอะไร ทำเหมือนผู้หญิง น่าสะอิดสะเอียน ท่านชายใหญ่หยงอิง เสียดสีเสียงเย็นชา เจ้าเป็นผู้หญิงหรือไง มีแต่ผู้หญิงเท่านั้นแหละที่จะร้องไห้ หน้าไม่อาย หยงเคอกระทืบมือขวาเขาอีก เสี่ยวชีหน้าหวานเหมือนเด็กผู้หญิง ไม่แน่มันอาจจะเป็นผู้หญิงจริงๆก็ได้ ไหนลองถอดกางเกงมันดูหน่อยสิ หยงฉุนพูดยิ้มยิ้มอย่างประสงค์ร้าย เอาเลย ท่านชายทั้งหกกรูกันเข้ามารุมถอดกางเกงหยงซั่ว หยงซั่วตกใจลนลาน ความที่สถานการณ์คับขัน จึงป้องกันตัวโดยหลับหูหลับตาเตะไป ปรากฏว่ากลับถูกอกหยงเคออย่างจัง ทำให้หยงเคอล้มหงายอยู่กับพื้น อยากตายหรือไง กล้าถีบหยงเคอหรือ หยงอิงกับหยงโฮ่วกดแขนหยงซั่วไว้คนละข้าง หยงจื้อกับหยงฉินกดขาเขาไว้ เจ้าจะถีบข้าให้ตายหรือไง หยงเคอลูบอกตัวเอง ร้องด่าเสียงดัง หยงเจ๋อถอดกางเกงมัน หยงอิงตะโกนสั่ง หยงซั่วเห็นมือหยงเจ๋อยื่นเข้ามาใกล้ก็ตกใจดิ้นพลาด อย่าทำอย่างนี้ เขาร้องตะโกนด้วยความโกรธแค้น สองเท้าถีบไปมาจะดิ้นให้หลุด ท่านแม่ข้าว่ามันเป็นปีศาจจิ้งจอก พวกเรามาดูกันหน่อยว่าลูกปีศาจจิ้งจอก จะเป็นจิ้งจอกเหมือนกันหรือเปล่า หยงเคอผลักหยงเจ๋อออก เข้ามากระชากกางเกงหยงซั่วโดยแรง ความตระหนกของหยงซั่วกลายเป็นความขุ่นแค้น เขาสะบัดตัวออกโดยแรง คำรามพุ่งเข้าชนหยงเคอ หยงเคอยื่นแขนมาปัดป้อง ทั้งสองฟัดตีกันพัลวันอยู่กับพื้น ท่านชายอื่นๆเห็นก็รีบเข้าไปช่วยหยงเคอ เพียงครู่เดียวก็กลายเป็นการตะลุมบอน หยงเคอถูกหยงซั่วชกเข้าให้ที่จมูกจนโลหิตไหล จึงลืมตัวชักดาบที่คาดไว้กับเอว ซึ่งท่านอ๋องประทานให้โอรสทุกองค์ แทงไปที่ท้องน้อยของหยงซั่วอย่างแรง ฉับพลันนั้นเอง โลหิตไหลจากท้องน้อยของหยงซั่วแดงฉาน จนกายท่อนล่างถูกย้อมเป็นสีเลือด ท่านชายทั้งหกตกใจจนหน้าซีด รีบถอยหนีห่างไปหลายก้าว มองหยงซั่วแต่ไกลๆ ไม่กล้าเข้ามาใกล้ ทำอย่างไรดี เสี่ยวชีจะตายหรือไม่ หยงเคอกุมดาบเปื้อนเลือด หวาดหวั่นจนสั่นไปทั้งร่าง รีบไปกันเถอะ อย่าให้ใครเห็นเข้า เรื่องนี้ต้องเก็บไว้เป็นความลับ ให้คนอื่นรู้เข้าไม่ได้ ไม่อย่างนั้นพวกเราเสร็จกันทุกคน หยงอิงกลัวหยงซั่วจะไม่รอด รีบจูงมือน้องๆอีก5คนวิ่งหนีไป ปล่อยหยงซั่วนอนจมกองเลือดอยู่คนเดียว หยงซั่วเห็นโลหิตของตนเองไหลไม่หยุดก็รู้สึกสิ้นหวังอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ข้าจะตายหรือไม่นะ ที่แท้นี่คือความรู้สึกยามใกล้ตาย หนาวเหน็บ เยียบเย็น ความรู้สึกหนาวเสียดกระดูกแล่นจับสันหลัง หยงซั่วตื่นจากฝันขึ้นมาในทันใด หน้าผากมีเหื่อเย็นซึมทั่ว ความที่วันนี้พูดเรื่องนั้นกับเย่ลู่ทำให้เขาคิดถึงความหลังวัยเด็กที่ไม่ควรจดจำใช่หรือไม่ ความทรงจำที่ทำให้เขาทุกข์ยาก เจ็บปวด และสิ้นหวังเหล่านั้นถูกฝังอยู่ในมุมลึกที่สุดของจิตใจ เขาไม่ยินดีที่จะคิดถึงมันอีก แต่ห้วงฝันเมื่อครู่ยังเป็นภาพติดตา ราวกับว่าความเจ็บปวดเมื่อครั้งกระโน้นได้ย้อนกลับมาโลดแล่นบนร่างเขาอีกครั้ง ครั้งนั้นหากไม่ใช่บ่าวชรามาพบและช่วยเหลือเขาไว้ ทั้งลอบหาหมอมารักษา เกรงว่าเขาคงเอาชีวิตไม่รอดเสียแล้ว ทว่าแม้เขาจะรอดชีวิตมาได้ แต่หมอก็ได้บอกเขาอย่างเคร่งเครียดว่า บาดแผลนี้อาจจะเป็นเหตุให้เขาไม่สามารถมีทายาทสืบตระกูลต่อไปก็เป็นได้ พอมารดาทราบว่าเขาถูกแทงบาดเจ็บ และอาจเป็นเหตุให้ไม่สามารถสืบตระกูล ก็เสียใจหนักที่ไม่สามารถเรียกความยุติธรรมคืนให้เขาได้ นางเสียใจจนล้มป่วย ไม่ถึงปีก็ตรอมใจตาย เขาไม่ตาย แต่อยู่ต่อมาได้อย่างปกติสุข พี่ๆทั้งหกไม่ทราบเรื่องที่เขาอาจไม่สามารถสืบตระกูล พอเห็นเขาหายป่วยก็เย็นชากับเขา ไม่เห็นเขาอยู่ในสายตาเช่นเดิม ความที่ทุกฝ่ายตั้งใจปกปิด เรื่องที่เขาได้รับบาดเจ็บจึงถูกลืมเลือนไปกับกาลเวลา ไม่มีผู้ใดร่วงรู้ความจริงอีก มารดาของพี่ๆทั้งหกล้วนเป็นลูกผู้ดี มีฐานะสูง ยากที่มารดาของเขา ซึ่งเดิมเป็นเพียงสาวใช้จากเรือนบ่าวชั้นเลว จะเปรียบได้ บิดาไม่เคยเห็นความสำคัญของเขา ในวังนี้แม้ท่านย่าจะรักโปรดปรานเขา แต่ท่านก็รักพี่ๆของเขาดุจเดียวกัน ดังนั้นจึงเรียกได้ว่า ในวังนี้เขาโดดเดี่ยวไร้ที่พึ่งพา เขาไม่โง่ถึงขนาดไปหาทางทวงความยุติธรรมให้ตนเอง เพราะผู้ที่ตกอยู่ในภาวะเช่นเขา ไม่มีคำว่าความยุติธรรมอยู่แล้ว เขาได้แต่ทำให้ความเจ็บปวดที่ถูกพี่ๆทั้งหลายทุบตี จนถึงกับใช้ดาบแทงนั้น กลายเป็นเพียงฝันร้าย ฝังอยู่ในส่วนลึกของจิตใจ ไม่ปริปากเอ่ยแม้สักคำ เพราะถึงมารดาเขาจะมีชาติกำเนิดต่ำต้อย แต่เขาก็ยังเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของท่านอ๋อง ยังได้รับการดูแลจากทุกคนในวัง ยังสามารถเติบโตอย่างร่ำรวยมียศศักดิ์ นี่คือความเป็นจริงของชีวิต เขาไม่อาจฉีกหน้าพี่ๆได้ ทว่าวันหนึ่งหยงซั่วพบว่า ใบหน้าของเขาสามารถเปลี่ยนเป็นอาวุธได้ เขาจึงไม่ลังเลที่จะใช้มันมาแก้แค้นพี่ๆ เขาทำให้สตรีรอบกายหลงไหล ขณะที่เขากำลังอยู่ในภวังค์ครุ่นคิดนั้น ก็ได้กลิ่นยาโชยมา หยงซั่วหันศีรษะมา เห็นเย่ลู่ถือชามยายืนมองเขาอยู่หน้าประตูอย่างระมัดระวัง สายตาของเขาเบนกลับมาจับจ้องที่หนังสือในมือ ตั้งใจจะไม่สนใจนาง เย่ลู่กัดริมฝีปาก ค่อยๆเดินมาข้างหน้า คุกเข่าลง ประคองชามยานั้นยกขึ้นสูงเหนือศีรษะ หยงซั่วรับชามมาเงียบๆ ดื่มหมดในคราเดียว นับแต่ถูกพี่ๆทุบตีอย่างรุนแรง บ่าวชราก็เริ่มเคี่ยวยาบำรุงร่างกายให้เขาทุกวัน ไม่รู้ว่าไปได้เทียบยามาจากที่ใด เขาเองก็ไม่เคยปฏิเสธหักหาญน้ำใจ จึงดื่มยานี้มา10 กว่าปีแล้ว เยลู่รับชามเปล่าไปเก็บ จากนั้นก็กลับมายืนรอให้เขาเรียกใช้อยู่หน้าเตียง นางมองเขาเงียบๆอย่างขลาดกลัว หยงซั่วรู้ว่านางรอคอยอะไร แต่เขายังคงพลิกอ่านหนังสือต่อไป แสร้งทำเป็นไม่สนใจนาง เยลู่ตระหนักดีว่าตนเองบังคับให้เขาต้องเอ่ยความลับส่วนตัวออกมา การที่เขาจะโกรธนางก็เป็นเรื่องธรรมดา นางจึงนั่งกอดเข่าเจ้าจุกอยู่หน้าเตียง ไม่กล้ารบกวนอารมณ์เฉยชาของเขา รอเพียงให้เขาเรียกนางขึ้นไปนอนบนเตียงอย่างเคย และยกโทษให้นาง กลับไปนอนห้องตัวเองเสีย พอได้ยินเสียงเรียบเฉยของหยงซั่ว นางก็นิ่งมองเขาวางหนังสือในมือลง ล้มกายหลับตานอน เขาให้นางกลับห้อง สองมือเย็นเฉียบของนางรวบแน่นกำเป็นหมัด มองเสี้ยวหน้าด้านข้างนั้นอย่างไม่รู้จะทำเช่นใดดี ตอนที่นางหันกายเดินกลับไป น้ำตาก็ร่วงเป็นสายจนเสื้อผ้าเปียกชื้น นางล้มตัวลงนอนบนเตียง ซึ่งไม่เคยนอนมาถึง2 เดือนกว่า เอาผ้าห่มคลุมศีรษะ ซุกตัวนอนร้องไห้อยู่ในผ้าห่ม นางไม่ควรทำให้เขาโกรธ ไม่ควรเค้นถามจนเขาต้องพูดเรื่องความลับนั้นออกมา ช่วงเวลาที่ผ่านมานี้ นางกอดเขานอนทุกคืน เคยชินกับไออุ่นจากกายนั้น และเคยชินกับอ้อมแขนที่ทำให้นางรู้สึกอบอุ่น พอสูญเสียสิ่งเหล่านี้ไปกระทันหัน นางจึงรู้สึกโดดเดี่ยวและหวาดกลัว ความรู้สึกแบบนี้ไม่ถูกต้อง นางรู้ดีว่าตนเองไม่ควรรู้สึกพึ่งพาเขาในด้านจิตใจ นางเป็นเพียงสาวใช้ต้นห้องของเขาเท่านั้น ไม่สามารถอยู่ร่วมเตียงกับเขาตลอดไป วันหน้าเขายังต้องแต่งงาน จะต้องมีสตรีอีกนางมาให้ความอบอุ่นแก่เขา ถึงเวลานั้นเขาจะไม่ต้องการนางอีกต่อไป สำหรับหยงซั่วแล้ว นางเป็นเพียงสิ่งแทนเตาผิงให้อบอุ่น เป็นเพียงสาวใช้ใบ้ที่ไม่มีทางป่าวประกาศความลับของเขาให้ผู้ใดล่วงรู้ได้เท่านั้นเอง หยงซั่วนางร้องเรียกชื่อของเขาอยู่ในใจ ร้อยครั้ง พันครั้ง หมื่นครั้ง เขาไม่มีทางได้ยินตลอดกาล เหตุใดนางจึงรู้สึกปวดร้าวในหัวใจถึงเพียงนี้นะ นางร้องไห้อย่างอัดอั้น น้ำตาเปื้อนหมอน หัวใจรวดร้าวราวจะแหลกสลาย เสียงร้องไห้นั้นบดบังเสียงฝีเท้าเบาๆ ที่เจ้าของผลักประตูเข้ามา มือคู่หนึ่งเลิกผ้าห่มที่คลุมร่างนางออก รวบร่างน้อยที่เปื้อนน้ำตานั้นเข้ามาในอ้อมอก อย่าร้องไห้ เสียงถอนใจที่เปี่ยมความสงสารดังขึ้น เขากอดประโลมตบร่างนางเบาๆราวจะกล่อม เยลูแนบใบหน้ากับอกอบอุ่นนั้น นั่นเป็นเสียงหายใจที่นางคุ้นเคย เสียงนั้นปลอบโยนและเติมเต็มความว่างเปล่าสิ้นหวังในใจนาง นางอ้าแขนออก แล้วกลับผวากอดเขาอย่างแน่น นั่นเป็นการกอดที่มาจากความกลัวเกรงที่จะสูญเสียเขาไปอีกครั้ง เหมือนดังจะผสานตนเข้าเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเขา จบตอนที่ 12 แล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง ไว้พบกันตอนต่อไป